สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ J Review TH Channel นะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผมมิ้ง J Review นะครับ และตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในเกม FinalFantasy 7 Remake นะ ครับ
Every morning,
ซึ่งก็มา ถึง part ที่ 23 กันแล้วนะครับ
they come and take my mom away.
โอ้ โห มาไกลมากเลยนะครับทุกคน
I remember crying in her room.
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่คาวนะครับฟื้นมานะครับ คาวเนี่ยก็จะเข้าไปถามเรื่องราวของเอรินะครับ โดยเอรินะครับก็จะเล่าว่าเธอเนี่ยเป็นคนของเผ่า Ancient ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเผ่า Ancient เนี่ยถูกเรียกว่าเซนท่านะครับ
I'm a descendant of the ancients. That's pretty much it, really. Oh, but just so you know, that's not their actual name. They called themselves the Cetra.
ซึ่ง เธอนะครับก็
Shinra believes it's true.
จะบอกว่าพวกชินลานะครับเชื่อว่าเอลิเนี่ยจะสามารถ
They've been searching for the Promised Land for a long time.
พาพวกเขา ไปยังดินแดนแห่งคำสัญญาได้จริงๆนะครับ
And they must think you can lead them to it. Can you?
โดยระหว่างคุยกันครับพวกวิสเปอร์นะครับหรือเจ้าพวกเงาดำเนี่ยมันก็ปรากฏตัวออกมาครับ โดยครั้งนี้นะครับเรดเทอร์ทินเนี่ยก็จะบอกเลยนะครับว่าพวกวิสเปอร์เนี่ยหรือว่าไอ้พวกเงาดำเนี่ยมีชื่อเรียกว่าผู้ตัดสินแห่งชะตานะครับซึ่งผมจะขอเรียกเจ้าพวกนี้ว่าพวก Fate ละกันครับ Fate แต่ว่าชะตากรรมนะ ครับ
Capital D?
ซึ่งเจ้าพวกวิสเปอร์หรือว่าพวก
Destiny?
Fate เนี่ยครับจะเป็นตัวตัดสินใจนะครับในสิ่งที่ควรจะเป็นครับหรือก็คือเหตุการณ์ที่ควรจะเป็นนะครับ
And you're saying that that flow is somehow
เจ้า Fate พวกนี้ก็จะทำในสิ่งที่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆครับและไม่บิดเบี้ยว
fixed?
Yes,
ชะตากรรมครับ ผม
it is the will of the planet itself.
ซึ่งเอรินะครับก็ยังจะ เล่าต่ออีกนะครับว่าชินละจริงๆ
The Shinra Electric Power Company isn't the real enemy.
แล้วไม่ใช่ตัวการที่แท้จริงของเรื่องเรื่องนี้นะ ครับตัวการที่แท้จริง
It started with them, sure,
สำหรับการ
but I promise you,
ต่อสู้ในครั้ง นี้นะครับ
there's a much bigger threat.
จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี ตัวการที่ยิ่งใหญ่กว่านี้นะ
I just want to do everything in my power to help.
ครับ ทุกครั้งนะครับที่เจ้าพวกวิสเปอร์นะครับหรือ
All of you.
ไอ้พวกเงาดำเนี่ยมาทำร้ายตัวเธอนะครับเธอจะสูญเสีย
And the planet.
พลังบางอย่างไป
What are you not telling us?
ครับหรือว่าสูญเสียความทรงจำอะไรบางอย่างไปนะครับ ซึ่งระหว่างที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้นะครับ
Every step is taken.
ซึ่งระหว่างที่คุยกันนะครับเวชนะครับได้บุกเข้ามาที่ชินลาทาวเวอร์เองเลยนะครับโอ้โหเขาฟื้นแล้วฮะเขาบุกไปนะครับแล้วก็ไปเจอกับคุณโดมิโนนะครับที่คอยช่วยเหลือพวกเราอยู่นะครับ
You're here?
You shouldn't be up and moving.
I'm feeling much better thanks to Elmyra's cooking.
ซึ่งพวกเวนช์กับโดมิโนเนี่ยพวกเขานะครับได้ระเบิดนะครับตึกด้านล่างนะครับเพื่อดึงความสนใจนะครับแล้วก็บอกให้พวกเราเนี่ยบุกไปที่แลบของโดโจเลยครับโดยพวกเขาเนี่ยได้ทำการนะครับเปิดประตูและปิดประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเปิดเส้นทางให้เราอย่างง่ายดายมาแล้วนะครับก็คือเราบุกไปได้เลยครับ
Put the whole building on high alert.
So now we're trapped in here?
No need to panic, little lady. See? You can still move freely within Hojo's laboratory. Find a way to the roof. An avalanche chopper will come to extract you.
HQ's bailing us out? I doubt it. Not after all the shit we've pulled.
I asked them really nicely. Like super duper nicely.
Thanks, Wedge.
Just get to the roof, okay?
Oh?
ซึ่งเมื่อเรามาถึงที่แลบของโฮโจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะพบกับเจโนวานะครับ
What is that?
Jenova.
และทันใดนั้นครับเราก็จะปรากฏเห็นภาพของเซฟิรอสปรากฏขึ้นมาครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับเซฟิรอสเนี่ยปรากฏออกมาแบบจริงเลยนะครับ จริงจังมากครับผม
Together, we will reclaim our world.
I'm sick of this. I'm sick of all of this! Cloud?
คาวนะครับ เมื่อเห็นเซฟิรอสปรากฏออกมาครับโอ้โหทนไม่ไหวครับ บุกเข้าโจมตีเซฟิรอสก่อนเลยนะครับ
Embrace me.
แต่เซฟิรอสนะครับได้ทำการนะครับสะบัดดาบนะครับ ตัดสะพานครับ และปัดคาวนะครับ ตกลงไปที่ชั้นล่างของแลบนี้นะครับ
A touching reunion.
ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับโฮโจก็ยังนั่งดูอยู่ด้วยเช่นกันครับ
Very good. And thus is the hypothesis proven correct. I can only hope you will continue.
จากนั้นนะครับ เราเนี่ยหรือว่าคาวนะครับ เราก็ต้องหาทางขึ้นไปพบปะกับเพื่อนนะครับ เพื่อไปรวมกลุ่มกันอีกครั้งครับ โดยครั้งนี้นะครับเราจะค่อยๆทยอยเดินขึ้นไปเพื่อไปที่ชั้นที่เราอยู่นะครับ เราก็จะเจอกับเรดเทอร์ทีนครับ ซึ่งเจ้าเรดเทอร์ทีนเนี่ยก็ลงมาตามหาเราเช่นกันครับ เราก็ทำการช่วยเรดเทอร์ทีนในการต่อสู้นะครับ และเขาก็จะมารวมกลุ่มกับเราครับ
That'll do. You okay? Yeah. Where are the others? Nowhere close.
ซึ่งเจ้าเรดเทอร์ทีนเนี่ยมันจะคอยช่วยเปิดทางให้กับเรานะครับ
Will this do the trick?
เมื่อเรานะครับเดินไปตามทางเรื่อยๆครับเราก็จะมาเจอบาเรตนะครับและเราก็นะครับก็ทำการช่วยบาเรตครับและก็เดินทางกันต่อครับ
You okay?
Yeah, I'm fine.
If you say so.
และเรานะครับก็จะเจอกับเอรินะครับแล้วก็ทีฟ่านะครับคอยช่วย support เราเช่นกันครับแต่ตอนนี้เรากำลังแยกกันอยู่นะครับ
We got him.
Yeah, keep it up, y'all.
โดยพวกเรานะครับก็ต้องหาทางมารวมตัวกันก่อนครับและระหว่างที่เดินทางกันอยู่ครับเราก็จะสังเกตเห็นวิทยุสื่อสารนะครับซึ่งเราจะใช้การสื่อสารผ่านวิทยุนะครับเพื่อไปหาเอ
Yeah.
ริกับทีฟ่านะครับในอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองครับ
You okay in there?
We're fine. But what do we do now? I don't see any way out of this room.
Can you all hear me?
โดยเจ้า Dr. Hojo เนี่ยครับก็จะบอกให้เรานะครับหรือว่ามีการท้าทายให้เราเนี่ยไปที่แลบของเขานะครับที่ซึ่งเป็นห้องทดลองที่เขาได้ทดลองบางอย่างไว้นะครับก็อยากจะทดสอบพลังของพวกมันนะครับเลยใช้เราเป็นหนูทดลองนั่นเองครับโดยงานนี้นะครับเราจะต้องผ่านอุปสรรค
Firsthand. You'll also have the opportunity to take part in a rather ambitious experiment of mine.
What?
When all the pieces are in place, I will
โดยงานนี้นะครับเราจะต้องทำการสลับกลุ่มนะครับเพื่อเปิดทางให้กันและกันครับ
You two will be on your own. Be careful.
Thanks. We will.
We'll be waiting right here. If anything happens, anything at all, you call us, all right?
Roger that.
Hey.
ซึ่งระหว่างที่เรากำลังเดินทางอยู่นะครับเอรินะครับก็จะบอกว่าไอ้ห้องที่3เนี่ยน่าจะ
About those preparations Hojo mentioned before.
มีอะไรเกี่ยวกับส่วนกลางนะครับ
I think we're supposed to do something with that.
A central terminal. Interesting.
We were fiddling with some sort of control panel. Do you see a way to get across now?
The hell kind of research is
เลเทอร์ทีนเนี่ยจะบอกว่า
The cataclysm that came from the stars,
ไอ้ส่วน กลางตรงนี้มันคือเจโนวานั่นเองครับ
Jenova.
ซึ่งเจโนวาคือ อะไรใช่ไหมฮะ
I don't give a shit about any of
เจโนวานะครับเป็นชิ้นส่วนของอุกกาบาตนะครับที่ตกลงมาที่โลกครับ
The experiments in this facility
แล้วก็เจ้าโฮโจเนี่ยเจ้าหมอโฮโจเนี่ยได้ทำการนะครับหยิบมาเพื่อทดลองนั่นเองครับและตั้งใจนะครับว่าจะทดลองเพื่อสร้างมนุษย์โคลนขึ้น
involve the enhancement of life forms and machines application Jenova biological
มาครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับก็คือ
Hojo's plan is to place subjects against us,
ไอ้พวกตัวดำๆนั่นแหละครับโอ้โหมันเต็มไปหมดเลย
thereby facilitating their growth.
Huh. So this asshole thinks
เมื่อมา ถึงห้องของโฮโจที่เขาบอกไว้แล้วนะครับเราก็จะเจอกับสิ่งประดิษฐ์ของเขาครับซึ่งเราก็ต้องลุยกันไปนะครับ
all you got.
โดยเจ้าตัวแรกนะครับชื่อซีเนเน่นะครับก็คือเป็นเจ้าสัตว์ประหลาด หน้าตาอัปลักษณ์น่าเกลียดตัวนี้นะครับเราก็ต้องทำการปราบมันครับ และเมื่อปราบเสร็จแล้วนะครับโฮโจก็ จะ
Commencing test.
ให้เรานะ ครับไปที่ห้องทดลอง
All personnel must evacuate area.
ที่ 2ครับโดยห้องทดลองที่2นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาครับนั่นก็คือ
Commencing test.
MOTH Unit นะครับโอ้โหมันเทพมากนะครับมันเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้นะครับโดยใช้พลังงานของมาโคนั่นเองครับโอ้โหมันเด็ดมันล้ำมากนะครับ
Let's turn this around. Look, now's our chance to kill the bastard. Time for you to pay the piper.
They never learn.
Commencing test. All personnel must evacuate area. Commencing test.
<laughs> Be a good boy and keep the other pets company. <laughs>
Shit, looks like Red might need our help up there.
และเมื่อเราไปถึงห้องที่3ครับเราก็ต้องไปสู้กับเจ้าสเรนวอร์มนะครับก็คือเจ้ามนุษย์หุ่นตัวตุ่นนั่นเองครับโอ้โหมันแอบยากอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ขนามือเราสักเท่าไหร่ครับและก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อนะครับเราก็ต้องทำการช่วยเจ้าเรดเทอร์ทีนก่อนนะครับที่จะเข้าไปขย่ำโฮโจแต่ว่าไม่สำเร็จ นะครับ
What was that thing?
เมื่อเราผ่านตรงจุดนี้ไปแล้วนะครับ
He got away. Forget about it for now.
เพื่อที่จะตามหมอโฮโจไปเนี่ยเราก็ต้องเจอกับเจ้าเรนพอตนะครับโอ้โหมันเยอะมากเลยครับสิ่งประดิษฐ์ของโฮโจมันมีไม่จบไม่สิ้นเลยครับ
Hey! Let us out! I remember you.
And he remembers us, I think. Too bad. Pushing it.
Yeah! Sorry, no choice.
Right through it.
โดยการต่อสู้กับเจ้าเรนพอตเนี่ยเมื่อสู้ไปได้สักระยะหนึ่งนะครับเจ้าเรนพอตเนี่ยมันจะแยกร่างออกมาลุมเราครับเราก็ทำการปราบมันให้เรียบร้อยนะครับแต่จุดสำคัญของเจ้าเรนพอตเนี่ยมันมีการใช้สถานะผิดแปลกนะครับต้องคอยระมัดระวังนะครับแล้วก็ใช้การโยนยาให้ดีนะครับไม่งั้นเราจะเสียท่ามได้ครับ
Back in it.
I'll hang back.
All the time.
เมื่อชนะได้แล้วนะครับเราก็จะมุ่งหน้ากันไปต่อเลยครับระหว่างที่เรากำลังมุ่งหน้าไปต่อนะครับระหว่างที่สู้กันอยู่เนี่ยครับเรดเทอร์ทีนะครับได้พลัดตกลงไปที่ชั้นล่างครับโดยมันเป็นชั้นเดียวกับเอริกับทีฟ่านะครับโดยคาวนะครับก็จะใช้วิทยุสื่อสารนะครับ call ไปที่เอริกับทีฟ่านะครับเพื่อที่ให้สองสาวเนี่ยไปช่วยเรดเทอร์ทีนะครับ
Can you try to get to it?
ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมีหลอดเวลาของ Red 13 ขึ้นมาครับต้องไปช่วยให้ทันก่อนที่ Red 13 จะเสียท่านะครับระหว่างทางครับที่เราไปช่วย Red 13 เรายังต้องเจอกับ Slender Worm อีกแล้วครับโอ้โหเจ้ามนุษย์ตัวตุ่นนี้มันยังมีอีกชุดหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้องปราบมันให้ได้ครับ
Needs more magic.
เมื่อเราเอาชนะได้แล้วนะครับเราก็จะทำการช่วย Red 13 ได้ครับแล้วเราก็ต้องหาทางไปต่อกันอีกนะครับ
Let's finish this. You okay?
I am now.
Nice one.
โดยตอนนี้เนี่ยเอริกับทีฟ่านะครับก็จะผลัดมาอยู่ที่แกนกลางกันแล้วนะครับแล้วก็มาเปิดทางให้คาวกับเบเรตเนี่ยไปต่อครับผม และเมื่อคาวนะครับกับเบเรตนะครับเข้ามาที่ประตูที่เอริกับที ฟ่าเปิดให้จากแกนกลางแล้วนะครับก็จะไปเจอกับเจ้าบอสสุดประหลาดตัวนี้ครับสวอนดีพีดีนะครับ
Guess so.
You hear that?
Run!
Blind Fishbot here is trying to turn us into mincemeat.
ซึ่งเจ้าสวอนดีพีดีเนี่ยมันเป็นปลาเครื่องจักรนะครับที่สามารถลอยบนกลางอากาศได้ครับและเมื่อเราทำการโจมตีมันไปเรื่อยๆนะครับเมื่อ HP มันต่ำกว่า 50% นะครับมันก็จะพุ่งออกมาข้างนอกครับ
It's out of control.
Damn it.
What the? I think it's Coming this way!
โดยตอนนี้นะครับเอริกกับทีฟ้านะครับก็จะเป็นคนรับมือกับเจ้าปลาตัวนี้ครับ และที่เหลือ
You're up.
นะครับก็เป็นไปตามนี้เลยครับโดยเจ้าปลาตัวนี้นะครับ
I'll show you what I can do.
มันจะแพ้ไฟฟ้านะครับให้ใช้ไฟฟ้ายัดมันได้เลยนะครับ
How shocking! Let me handle it.
Man, I trained for this.
เมื่อกำจัดมันได้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นในภารกิจตรงนี้นะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของ part ที่ 23 นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับใน Channel greview TH ครับและอย่าลืมกดไลค์และ Follow ที่เพจ Facebook greview ได้เช่นกันนะครับวันนี้ผมมิ้ง greview ก็ขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
That's enough.